สวัสดีค่ะ วันนี้มาอ่านเรื่องเกมรักลวงใจตอนที่ ยี่สิบสี่ ถึงตอนที่ ยี่สิบห้า ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปล Manhua Lover ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามหลายๆเรื่องเลย ไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย อีอีทำไม เธอเป็นอะไร ค่อยๆพูด นายไปดูเองเถอะ คะแนนของฉันบนอินเทอร์เน็ตแทบจะเกินจำนวนทั้งหมดของนักศึกษา สาขาคอมพิวเตอร์หมดแล้ว นายมันเชื่อไม่ได้จริงๆ อีอี อย่าเพิ่งตกใจนะ น่าจะผิดพลาดตรงไหนสักที่ เดี๋ยวฉันจะรีบกลับไปที่หอพักแก้ให้ ขอโทษด้วยนะ เมื่อกี้ฉันรีบร้อนเกินไป ฉันไม่ควรโทษพี่เลย ไอ้อ้วนหน้าจืดเลย ถ้าเกิดว่าฉันไม่โกงผลโหวตอย่าได้คิดว่าจะได้คุยกับฉันเลย ที่เราโกงคะแนน มีคนจับได้ซะแล้ว อีกอย่างคนนี้ยังเล่นงานอีอีซะด้วย เราต้องแก้ไขให้อีอีก่อน การทำลายป้องกันล้มเหลว ในโรงเรียนนี้คนที่มีความสามารถระดับนี้ คงจะมีแค่จี้หลูเกอแหละ น้อง จี้หลูเกออยู่ที่หอพักเดียวกับพวกเธออยู่หรือเปล่า ฉันมีธุระกับเธอ หืม ทำไมหรอ พี่ตามหาจี้หลูเกอทำไม ผลโหวตของอีอี เธอเป็นคนลงมือทำใช่ไหม หลูเกอญาติฉันอยากคุยกับเธอ เรื่องเกี่ยวกับหลินอีอี จี้หลูเกอ ฉันคือเฉิงกังนะ ฉันเป็นคนโกงผลโหวตให้อีอีเอง เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับอีอีเลย ฉันขอโทษเธอด้วยนะ เธอปลดระบบป้องกันได้ไหม หืม เฉิงกังเหรอ รุ่นพี่ที่คะแนนการแข่งขันคอมพิวเตอร์โคตรเทพคนนั้น เขาเกี่ยวข้องอะไรกับหลินอีอี ไม่ว่ายังไง รบกวนเธอปล่อยไปสักครั้งเถอะนะ รุ่นพี่เฉิง คิดให้ดีนะ นี่เป็นเรื่องระหว่างฉันกับอีอี พี่ไม่ควรสอดมือเข้ามายุ่ง ถ้าพี่มีเวลามากนัก สู้พี่ไปศึกษาว่าจะทำลายระบบป้องกันของฉันยังไง ดีกว่าไหม อ่ะ เอาคืนไป ด้วยความสามารถของเฉิงกัง คงทำลายป้องกันของฉันได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงแน่ๆ แต่ทำไมต้องรีบร้อนให้ฉันปลดระบบป้องกันนะ ดูเหมือนว่าจะมีความสัมพันธ์กับหลินอีอีแบบไม่ธรรมดานะเนี่ย สายใครเหรอ ทำไมเธอต้องดุขนาดนี้ เฉิงกัง ญาติของเฉิงอี้น่ะ บอกว่าให้ฉันปล่อยหลินอีอีไป ฮะ ไงนะ รุ่นพี่เฉิงกัง คนที่ความสามารถทางคอมระดับเทพอะนะ ตาอ้วนแสนเหย เป็นญาติของเธอเหรอ ดูคนที่ภายนอกไม่ได้เนี่ยนะ อืม แต่ว่าหลินอีอีนี่เก่งจังนะ ทำให้ญาติของฉันชอบเธอได้ ด้านการปฏิบัติตัวกับผู้ชาย เธอมีพรสวรรค์มากเชียวล่ะ เรื่องดาวสาขาครั้งนี้ผ่านไป ถ้าหากหลินอีอีไม่สร้างเรื่องวุ่นวายให้เธออีก ให้เรื่องที่เกิดระหว่างพวกเธอจบกันไปเลยได้ไหม ถือซะว่าไว้หน้าฉันกับพี่ฉันเถอะ ไม่มีปัญหาจ้า ทำไมฉันรู้สึกว่าหลินอีอียังไม่เห็นจะไว้หน้าใครเลยนะ วันต่อมา นั่นมันหลินอีอีไม่ใช่หรอ คนที่โกงคะแนนโหวตน่ะ ใช่แล้ว ฉันไม่เห็นใครจะโหวตให้หลินอีอีเลย แต่คะแนนหลังบ้านน่าเกลียดเกินไปแล้ว ความสามารถก็ไม่เท่าไหร่ วันๆคิดแต่จะเดินทางลัด หี ไอ้เฉิงกัง ไอ้คนไร้ประโยชน์ ทำไมยังจัดการไม่ได้อีก ดูเหมือนว่าคงต้องใช้แผนสองผู้ส่ง เฟิงห่าวเจีย มาที่โรงพยาบาลเมืองหน่อย โรงพยาบาลเหรอ หรือว่าเฟิงห่าวเจียเกิดเรื่องอะไร ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ ฉันไม่ได้เป็นไรหรอก วันนี้คุณปู่แค่มาตรวจนะ เธออยากมาเยี่ยมหรือเปล่า เสียงของจี้หรูเกอดูกระวนกระวาย นี่เธอกำลังเป็นห่วงเราใช่ไหม ได้ เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะไอ้หลานคนนี้นี่ ห่างไม่กี่เดือนก็ให้ฉันมาตรวจสุขภาพอีกแล้ว เวอร์เกินไปแล้วนะ เอ๊ะ หนูจี เอ้ย ที่เวลาแบบนี้ คุณปู่ดูสายตาดีมากเลยนะ คุณปู่คะ ฉันได้ยินอาเจียบอกว่า วันนี้คุณปู่มาตรวจสุขภาพ ฉันก็เลยมาเยี่ยมค่ะ เธอนี่ยังมีความกตัญญูรู้จักมาเยี่ยมปู่ เสร็จแล้วก็กลับบ้านไปทานข้าวกับปู่ที่บ้านแล้วค่อยไปสิ ได้ค่ะ อีกเดี๋ยวฉันจะให้คุณปู่ชิมฝีมือของฉัน ได้สิได้ สมัยนี้เด็กผู้หญิงที่ทำกับข้าวเป็น มีไม่เยอะนะเนี่ย คิดไม่ผิดจริงๆที่ให้เธอมาด้วย แต่คิดไม่ถึง ว่าฉันอยากทานข้าวที่ไอเด็กคนนี้ทำยังต้องผ่านตาเฒ่าเลย ขณะที่คุณปู่เฟิงตรวจร่างกาย เมื่อกี้เห็นเธอเหงื่อออกเยอะมาก เงินที่เขาออกไปเมื่อกี้ คือไปซื้อไอศครีมมาให้ฉันเหรอ ขอบคุณค่ะ นี่คือความรู้สึกของการถูกดูแลใช่ไหม ตั้งแต่เล็กจนโต ฉันต้องดูแลจี้หรูเทามาตลอด ไม่เคยมีใครดูแลฉันมาก่อนเลย ทำไมหน้าแดงขนาดนั้น ยังร้อนอยู่เหรอ ไม่เป็นไรค่ะ เธอไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนี้ก็ได้ เธอยังต้องเจอกับปู่อีกนานนะ เธอคิดซะว่าตัวเองเป็นหลานสาวของคุณปู่ก็ได้ อาจเป็นเพราะว่าคุณปู่ดูร่าเริงเกินไปทำให้เธอกดดันเล็กน้อยสินะ อืม ฉันเข้าใจแล้วค่ะ คุณนั่นแหละ ที่ทำให้ฉันเขินหน้าแดง ไม่ใช่คุณปู่ซะหน่อย ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันได้ที่เพจ Manhua Lover แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามหลายๆเรื่องเลย ไปให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ